สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกีฬาหอมจันทร์ ขอเชิญทุกท่านมาพบกับสารคดี Historic Place ประวัติศาสตร์ของสถานที่ ซึ่งจะเป็นสถานที่ใดนั้น รอลุ้นกันเลยค่ะ เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ นั่นก็คือวังยะหริ่งนั่นเองค่ะ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลยามูอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เข้าไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะของวังยะหริ่งนะคะ ก็เป็นวังที่สร้างแบบสไตล์ยุโรป ผสมผสานศิลปกรรมพื้นเมืองและชวาค่ะ
วังยะหริ่ง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด พระยาพิพิธเสนามาตยาธิบดีศรีสุรสงคราม หรือนิวอับดุลลาบุตร เป็นผู้สร้างวังยะหริ่ง ซึ่งเป็นเจ้าประเทศราชเมืองยะหริ่งอันดับที่สามในสมัยนั้น ปัจจุบันวังยะหริ่งมีความสมบูรณ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการสร้างมานานถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ปี
และอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็ต้องเป็นวังหนองจิกนี่เองค่ะ ตั้งอยู่หมู่ที่สองบ้านตุโยะอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ รอช้าอยู่นะคะ ไปเลยค่ะ นี่ก็คือวังหนองจิกนะคะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ
วังหนอนจิตสร้างขึ้นในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สี่ ราวกลางพุทธศตวรรษที่ห้า สร้างภายหลังการย้ายเมืองมาอยู่เมืองตุยง ซึ่งเคยเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เสด็จทอดพระเนตร คราวเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมหัวเมืองปักใต้ และเยี่ยมเมืองหนองจิต เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง
และนี่ก็คือโรงครัวของวังหนองจิกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วังจาบังตีกอค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำปัตตานี ถนนหน้าวัง เข้าไปกันเลยค่ะ
วังจะบังติกอ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสอง เกิดความขัดแย้งระหว่างพระยากันตันตนกูสนิ และตนกูบือซา เป็นพี่น้องต่างมารดา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่งตั้งตนกูบือซา เป็นเจ้าเมืองปัตตานี เมื่อเดินทางมาถึงเมืองปัตตานี ได้สร้างเรือนที่พัก แต่ไม่เหมาะสมด้านภูมิศาสตร์ จึงสร้างวังใหม่ขึ้น คือวังจะบังติกอ
ก็จะมีวังยะริง วังจะบังติกอ และวังหนองจิก ซึ่งแต่ละสถานที่ก็มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ และคุณไม่ควรพลาด